วันนี้ก็เราถือว่าเราเล่นกันเต็มที่ทุกคนแล้วไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตามหนูมีความสุขมากท,ที่ที่เห็นทุกคนช่วยกันเล่นในเกมนี้ค่ะ,ะ,ก,ะก,ก,ก็แฟนๆไม่ต้องเสียใจไปนะคะก็ถือว่าเราก็ได้ซ้อมใหญ่มากๆๆเลยกับกับกับทีมชั้นนำของโลกแบบนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนมีความสุข ไม่อยากให้มีดราม่า,มากเกิดขึ้นเลยก็อยาก Thank you อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลมากกว่าไม่อยากใหท้ทุกคนรู้สึกแบบสิ้นหวังอะ่ะคือเราก็อยากทำให้แฟนๆมีความสุขเหมือนกันก็ยังไงก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะพวกเราก็จะทำเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะทำเพื่อทีมของเราให้ได้มากที่สุดเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ ก็ในเซตที่1เซตที่2นะครับเรามาได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับรวมถึงยังกีฬาของเราเนี่ยเล่นอย่างเป็นสไตล์ของเราเองนะครับก็ทําให้เรื่องของการขับคืนฟอร์มเนี่ยผมว่าดีกว่าดีกว่าวันอื่นๆนะครับแล้วก็เซตสามเนี่ยเราพลาดในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงอันบาดเจ็บในเซตสี่ของชมพู่ด้วยนะครับเราดึนต้องเสียไปแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับสิริมาเขาทำได้ดีนะครับ แต่เราไปพลาดจังหวะช่วงปลายเซตห้านะครับในเรื่องของการทานะครับทำให้เราไม่สามารถปิดเกมนี้ได้นะครับก็น่าเสียดายแต่ต้องขอชมเชยนะครับในขณาทุกคนนะครับต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ครับต้องเหลืออีกหลายเกมนะคะทามู่ไม่หนักหนามากเลยครับ <S 1> <S 1> ก็จริงๆผมว่าต้องตอนตนี้นะครับโดยภาพรวมก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าต้องให้คุณหมอ ตรวสอบอีกทีหนึ่งนะครับเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ขั้นต้นเนี่ยเราก็ซิดิมาเองวันวนี้ก็ดีนะครับในเรื่องของการเล่นแล้วก็เราก็มีตัวที่ฝึกซ้อมที่กรุงเทพยอยู่นะครับฉะนั้นก็คิดว่านะครับเราก็คงไม่ไม่นั่งหนาสาหัสขนาดนั้นครับโค้ชเมื่อกี้คือได้ติชมเชยทีมไทยออก<笑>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 ็จริงๆเขาก็บอกนะครับเขาเดินมาชมผมอยู่นะครัอบว่าว่า ทำการบ้านได้ดีมากนะครับในเรื่องของการเล่นก็ต้องขอชือช่นชมเด็กๆจริงๆนะครับเพราะว่าเขาเข้าใจแล้วก็เขาพยายามเล่นตามตามยุทธวิธีนะครับแต่ก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะครับแต่ว่าทําได้ดีครับในวันนี้ครับ I congratulate Danai and the team because they play against Thailand is always the most complicated thing they play very very good they play with great spirit they play with great volleyball They play with great quality. They they are they are an amazing team. So, I'm, I hope the setter is not injury. Me, I, I hope the setter is not bad injury. But really, I like I like Thailand so much. Thank you. Thank you so much Redi.